สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ ไม่รอช้าแล้วกันนะครับวันนี้ 2 คู่ที่จัดมาให้ก็ คัดมาเรียบร้อยนะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับก็จะเป็นคู่เอกในค่ำคืนนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม การเจอกัน 2 เกมหลังสุดนะครับรวมถึงฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ เกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดที่ เอาชนะได้หมดเลยนะครับผมชนะไป 2-1 กับ 2-0 นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างสวนทางเลยนะเพราะว่า ผลงานณตอนนี้ไม่ได้ดูดีเลยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์นะครับก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับจาก 9 นัดหลังสุด และแพ้ไปถึง 7 เกมนะครับผมอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้คือ อยู่อันดับ 15 นะครับ 22 คะแนนซึ่ง อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่ 3 แต้มนะครับไม่ปลอดภัยเลยนะครับ ตรงกันข้ามกับทางแมนซิตี้เลยนะฮะซิตี้เนี่ยผลงานดีมากๆนะครับ ชนะมา 9 เกมติดแล้วก็ไม่แพ้ใครมา 11 นัดรวดนะครับ ยิ่งเมื่อวานเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลพลาดท่าด้วยนะครับให้กับ การแพ้อาร์เซนอลไป 1-3 นะครับก็ ถ้าว่าตอนนี้นะครับซิตี้ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่แค่ 5 คะแนนและแข่งแล้วก็ 2 เกมถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้หมด ซิตี้จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงและมีโอกาสแซงเข้าวินในการเป็นแชมป์ได้เลยนะครับ ดูแล้วเกมนี้นะครับซิตี้ไปเยือนอาจจะเป็นงานที่ไม่ยากไม่ง่ายนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดอาการกำลังไม่ดี นะครับผลงานไม่ดีแล้วก็ซิตี้เดี๋ยวตอนเนี้ย กลับมามีสภาพที่ full team อีกครั้งหนึ่งนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์เควินเดอบรอยกลับมาเรียบร้อยเชื่อว่าน่าจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้มากมายเลยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องของแฮนดิแคปกำแพงเนี่ยจะตั้งมาค่อนข้างสูงนะครับที่1ชั้นกว่าๆนะครับซิตี้จำเป็นต้องชนะ2-0เพื่อจะได้เฮแบบเต็มๆเสียง ซึ่งอาจจะดูยากแต่ว่าถ้าเกิดดูจากผลงานณตอนนี้นะครับที่เบรนท์ฟอร์ดกับซิตี้เนี่ยสวนทางกันมากๆผมคิดว่าวันนี้ ซิตี้พอเห็นช่องว่างแล้วลิเวอร์พูลพลาด น่าจะจัดหนักจัดเต็มวันนี้ดูแล้วใส่แหลกแน่นอนนะครับช่วงเกมนี้ซิตี้น่าจะถล่มได้นะครับไม่ 2-0 ก็ 3-1 นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ราโยบาเยกาโนเจอกับเซบีย่าครับในศึกลาลิก้าสเปนนะครับ ถ้าพูดถึงชื่อชั้นเนี่ยต้องบอกว่าเซบีย่าดูดีกว่า นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยมาตรฐานตกไปเยอะเลยนะครับ จากทีมเล่นในฟุตบอลยุโรปนะครับมาเป็นทีมหนีตายนะครับ ตอนนี้มี 17 คะแนนเท่ากับกาดิสนะครับต้องบอกว่าอาการไม่ค่อยดีนะ คือผลงานตอนนี้ก็ไม่ดีด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราโย เจ้าถิ่นก็ผลงานไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่นะครับต่างฝ่ายต่างเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะครับอย่างลาโยเนี่ยไม่ชนะมา4เกมติดนะครับแพ้ไป3ส่วนเซบีย่าก็เหมือนกันนะครับชนะแค่เกมเดียวจาก4นัดแล้วแพ้ไปถึง2เกมนะครับ อาการไม่ดีทั้งคู่นะครับคือเกมนี้ต้องบอกว่าผลการแข่งขันออกได้ทุกหน้าจริงๆนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะพลาดมากกว่ากันและใครเล่นได้ดีตามแผนมากกว่ากันนะครับซึ่งผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสเสมอสูงนะเพราะว่าลาโยก็เป็นทีมที่ผลงานไม่ดีเหมือนกันนะตอนนี้นะครับและวันนี้เรื่องของกำแพงเขาให้ลาโยเหนือกว่านิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการเล่นในบ้านแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เซบีย่าก็สู้ได้นะเพราะว่าลาโยก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่แถมวันนี้สภาพทีมเนี่ย ก็มีปัญหาพอๆกันเชื่อว่าเกมนี้อย่างน้อยเซบีย่าดีพอกับการแบ่งแต้มได้นะครับ สรุปนะครับวันนี้2คู่ที่คัดมาฝากกันก็จะมีในส่วนของ แมนซิตี้นะครับแล้วก็ลาโยนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ